เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว เป็นปกติละนะคงจะยาว <laughs> ก็ได้มาพบมาคุย ให้กับญาติโยมได้ฟังก็ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันได้ เพราะว่าไม่มีใคร มาพูดมาคุยด้วยอาตมาก็คุยผ่าน ทาง YouTube นี่ไปให้ญาติโยมได้ฟัง แล้วก็จะได้พบปะเจอกัน อันนี้ถ้าเจอตรงไหนก็ทักทายกันได้นะทักทายกันได้ พอเจอกันที่ไหนก็ทักทายได้โอ้ยเนี่ยอาจารย์เรืองชัยเนี่ย <laughs> จากวัดใหม่เจริญพรเนี่ย <laughs> ก็ทักทายกันได้ อันนี้เราก็มาพูดกันถึงเรื่อง ที่ พระอานนท์นี่มีความเกรงใจมีความทุกข์ใจไม่ใช่เกรงใจ เกรงว่าและก็มีความทุกข์ใจว่าพระพุทธองค์จะปรินิพพาน แต่พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าโอ้ย ไม่ต้องมาห่วงอะไรในตถาคตแล้วไม่ต้องมาห่วงอะไรในตัวตถาคตแล้ว ในตถาคตนี่ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในมือแล้วเอาให้หมดแล้วนะแสดงธรรมให้หมดแล้วกงล้อธรรมจักรก็ตั้งไปหมดแล้ว อานนท์ จง พึ่งพาตนเองเถิด บอกไปอย่างนี้ แล้วก็เทศนาเรื่อง ความแก่ความชราของตนเองยกเป็นตัวอย่างให้อานนท์ฟัง <laughs> ว่าดูสิเนี่ยหูตาเราก็ฝ้าฟางแล้ว อายุ80 ปีแล้ว จะมาห่วงอะไรในสังขารอะไรอย่างนี้เล่า จงพึ่งพาตัวเองเถิดเรา ได้ให้ไปหมดแล้ว ว่าแล้วก็เดินทางต่อไปที่กรุงเวสาลี ของมัลลกษัตริย์ ของ มหากษัตริย์ลิชวี ที่เมืองเวสาลีเป็นครั้งสุดท้าย เสด็จออกจาก เมืองเวสาลีนี่เป็นครั้งสุดท้ายยังไม่ใช่ลำดับนั้นบรรดากษัตริย์ ลิชวีทั้งหลายก็ทราบว่าพระสัพพัญญูเสด็จมาก็พาเครื่องหอม เครื่อง เป็นพวก กลิ่นกระแจะจันธูปสมัยนั้นคงจะมีหรือยังไม่ทราบนะ หรือมีแล้วก็ไม่ทราบ เพราะธูปเทียนนี่ไงก็ถือธูปเทียนมามีแล้วมีธูปมีเทียนแล้วในสมัยครั้งพุทธกาลก็มีธูปมีเทียนแล้วในสมัยนั้น บุปผาชาติอันพระทศพลญาณ ถวายนมัสการแล้วก็นั่งลงเพื่อจะฟังพระสัทธรรมเทศนา พระองค์ก็เทศนาโปรดกษัตริย์ลิชวี แล้วก็เข้าไปบินแล้วกษัตริย์ลิชวีก็ นิมนต์ไปรับบิณฑบาต ในพระราชนิเวศในวันพรุ่งนี้ ก็ทรงรับด้วยดุษณีภาพ ครั้น เวลา บุพพนสมัยก็เสด็จเข้าไปในเมืองเวสาลี กับด้วยภิกษุ500เป็นบริวาร มีพระอาการงดงามก็คือความงดงามเนี่ยมัน ของพระพุทธองค์เนี่ยมันหาที่เปรียบอะไรไม่ได้แล้ว ความงดงามความฉับพรรณรังสีที่พระองค์มี แวดล้อมไปด้วยบริวารทั้ง500นี่ก็เหมือนกับพญาฉัตรทันเนี่ย แวดล้อมไปด้วยช้างบริวารทั้งหลายมันสง่างามขนาดนั้นนะ ประมาณ 80,000 เชือก 80,000 ตัวช้างที่แวดล้อม พญาฉัตรทันไปเนี่ยปฏิสะ สัต ฉัตรทันตะ โบกขรณีเนี่ยเป็นที่เล่นน้ำของพญาฉัตรทัน มันงดงาม บุญภาวาสนาเราไม่ได้เห็นเนาะอย่างนั้นน่ะ วาสนาเรามันน้อยเหลือเกิน ไม่ได้เห็นอย่างนั้น ก็จงปรารถนาเอาไว้ มาดแม้นว่าไม่ได้สำเร็จชาตินี้ก็ให้ได้พบพระศรีอานก็แล้วกัน ให้เกิดทันศาสนาของพระศรีอานได้พบพระศรีอาน ในสมัยของพระศรีอานนี่เขาว่าโอ้ยคนเนี่ยมันเสมอเหมือนกันหมด สมบัติเงินทองทั้งหลายนี่ไม่ต้องไปทำอะไรอะ อยากจะได้ก็ไปสอยเอา <laughs> แล้วมันจะมีค่าไหมล่ะ นะ อยากจะได้ก็ไปสอยเอาเงี้ย แล้วจะเอามาแลกเปลี่ยนกับอะไร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่เขาบรรยายไว้อย่างนั้นก็ ลองไปเกิดให้ทันศาสนาพระศรีอานนะได้ฟังธรรมของพระศาสนาศรีอานก็แล้วกัน เสร็จแล้วก็ออกจากเมือง เวสาลี เสด็จออกจากเมืองเวสาลี แล้วก็ เอียงพระกายมามองเมืองเวสาลี ไปหยุดยืนอยู่ที่ นอกทวารเมืองเวสาลีแล้วก็ แปรพระกายยินทรีย์เนี่ยกลับมาเหลือบแลเมืองเวสาลีเป็นครั้งสุดท้ายว่าเนี่ยเป็นปัจฉิมและที่เราจะได้มาเห็นเมืองเวสาลี แล้วก็เสด็จออกจาก เมืองเวสาลี คงจะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว พระองค์ทราบเนี่ย พระองค์จะปรินิพพานนะ ตรัสโอราริกนิมิตโอภาสแต่พระอานนท์ไม่เข้าใจความหมาย ไม่ได้ทูลอาราธนาให้ดำรงพระชนอยู่ ต่อไป พระองค์ทราบว่าพระองค์เนี่ย สามารถที่จะ มีพระชนชีพอยู่ได้ต่อไปอีกหนึ่งกับหนึ่งกัน ถ้าหากว่ามีคนอาราธนานิมนต์เอาไว้ ก็ทำ นิมิตให้พระอานนท์ เห็น แล้วก็พระอานนท์ก็จะได้อาราธนากราบทูลนิมนต์เอาไว้ แต่ว่า <laughs> มารน่ะมันมาเข้ามาแทรกแซง เขาแทรกแซงจิตใจของพระอานนท์ก็คือมาควบคุมจิตใจของพระอานนท์ไว้ ไม่ให้คิดถึงเรื่อง ที่จะอาราธนากราบทูลนิมนต์ มารนี่มันมีนะ เอาไม่เชื่อก็ไปดู รายการ ของ ขออภัยนะ ของอาจารย์โอเรยานสัมผัสน่ะ มารน่ะมันเข้าไปมีแทรกแซงมันคุมอยู่ได้ ตัวเองไม่สามารถที่จะ ควบคุมตัวเองได้เนี่ยมีเป็นอย่างนั้นก็มี แล้วทำไมมารเข้าแทรกแซงพระได้มารไม่กลัวผีโอ้ขนาดพระพุทธเจ้าอ่ะ มันยังมารบกวนน่ะพญามารทั้งลูกพญามารก็ยังมารบกวนน่ะ จะมากลัวเหรอไม่กลัวหรอก พระพุทธองค์ขนาดที่จะแต่ว่าพอตรัสรู้แล้วมารก็พ่ายนะ พอตรัสรู้แล้วมารก็พ่ายอันนี้พระอานนท์ยังไม่ ได้เป็นพระอรหันต์น่ะ พระอานนท์ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เป็นเพียงแค่ผู้ที่ติดตามคอยรับใช้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ก็เลยยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ มารก็เข้าแทรกแซงควบคุมได้ อันนี้ อธิบายให้ฟังก็ยากถ้าหากว่าโยมไม่ประสบ หรือว่าตัวท่านใดท่านหนึ่งไม่ได้ประสบกับตัวเองก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าหากว่าได้ประสบกับตัวเองได้เห็นได้รู้ได้ประจักษ์กับตัวเองแล้วก็จะรู้ อันแน่ๆที่แน่ๆก็ลองติดตามดูนะรายการของ The Ghost Secret ของอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสนะครับ ก็จะเข้าใจว่ามันมีสิ่งเหล่านั้นคือมารมาแทรกแซงโอ้เยอะแยะนะเรา มันเป็นปัจเจกบุคคลน่ะ เป็นปัจเจกบุคคลบางคนก็มาไม่เคยเจอเลยผีใครว่ามีผี ไม่เชื่อรักแต่ก็กลัวนะ <laughs> ทั้งที่ไม่เคยเห็นเลยแต่ก็กลัวว่าผีเป็นยังไงไม่เคยเห็นแต่ก็กลัวอยู่ เอาวันนี้ก็10 นาทีเข้าไปแล้ว ก็คงจะต้อง เอาไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร